มันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
ความปราณีไม่มีความอารีมีแต่ทุกขเวทนา หลังเลือดละเลงน้ำตา กลองกระดูกมาหือมา กลางเสียงร้องระงม ทับถมเลือดเนื้อเชื้อไข มากมายกลายเป็นเท่าทาน วันนี้ไม่เหมือนวันวาน อันตรธานหายไปในพริบตา
เขาคือนักวิชาการที่ศึกษาชายแดนไทยกัมพูชาอย่างรอบด้านด้วยสายตาของคนในพื้นที่ ใช้ชีวิตใกล้ชิดชาวบ้านในพื้นที่ข้อพิพาทตั้งแต่วัยเยาว์ที่บ้านภูมิสรอนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแม้กระทั่งในวันที่กระสุนตกญาติพี่น้องต้องอพยพมาในพื้นที่ปลอดภัย รับฟังปัญหาชายแดนหลายมิติกับอัครพงษ์ ค่ำคูณอาจารย์ประจำวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขาสูงเป็นยาวเหยียดฟ้าไม่มีเสียงสัตว์ป่ามีแต่เสียงปืน
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่มาจากนี่เราสั่งอาจารย์โดยตรงนักวิชาการโดยตรงจากกันทรลักษณ์
อืม มาจากไหนครับ โอ
ครับผม้ ที่จริงอยู่ศรีสะเกษฮะ
ครับ อยู่ศรีสะเกษ
เนี่ยฮะ
ตัวผมเองเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองซึ่งห่างจากพรมแดนพอสมควรนะครับแต่ว่าคุณแม่เนี่ยอยู่ที่ตลาดกันทรลักษณ์ก็วันที่ยิงกันเนี่ยขนาดไกลประมาณ30
อืม
กิโลเนี่ยฮะ
ครับ
จากกันทรลักษณ์เหรอไปที่
จากกันทรลักษณ์ถึงที่ภูมิสรอเนี่ยนะครับยังเห็นไฟเห็นอะไรกันคุณแม่โทรมาพอดีผมอยู่ที่พนมเปญ
อ่า อ๋อ
ไปคุยกับชาวบ้านที่พนมเปญด้วยครับผม
คุณแม่อยู่ภูมิสลอนป่ะ
อ๋อครับ
คุณแม่ไม่ได้อยู่ภูมิสรอนฮะอยู่ใน
เหรอ
อยู่กันทะลัก
อำเภอกันทรลักษณ์
อ๋ออยู่อำเภอเมือง
อ๋อ
ไม่ฮะอำเภอกันทรลักษณ์นี่เป็นอีกอำเภอหนึ่งอำเภอเมืองศรีสะเกษอีกอำเภอหนึ่งประมาณ90 กิโล
ครับ
อ๋อแล้วภูมิสลอนอยู่ไหน
ครับผมครับ ภูมิสรอนนี้อยู่ก่อนขึ้นทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารเป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะประมาณ
อืม
3-4-5 กิโล
ภูมิสลอนก็ถือว่าอยู่ในอำเภอกันทรลักษณ์
อำเภอกันทรลักษณ์ครับผม
โอ
อืม
ครับผมครับ
้แต่คุณแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงภูมิสลอน
ครับผม
โอ
อ๋อครับอาจารย์นี่พูดภาษาเขมรได้ไหมครับ
้ สบายมาก
ถ้าถามว่าได้ไหมออกสำเนียงอย่างเช่นคนไทยฟังภาษาลาวเนี่ยออกใช่ไหมครับฟังภาษาประเทศลาวภาษาอีสาน
ครับ คนไทยฟังภาษาเขมรออกไหม
ถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะ หลายภาษาจะฟังกันออก
ครับ
ครับผมแต่ว่า
เหรอมัน
generation ใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ละไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ
มีราก
อย่างผมเนี่ยไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
มันมีรากคำคล้ายๆกับที่เราฟังภาษาลาวออกไหมมันมี
อ๋อ
ต้องบอกว่าถ้าคล้ายๆกันนี่ต้องเป็นภาษาบาลีสันสกฤตที่ยืม
รากศัพท์
อืมครับ
มานะฮะอย่างเช่น อะไรอะเนตรศก คำทั้งหลายเหล่านี้นะครับขเนยขนอนขนงอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
อาจจะมีแล้วก็
ครับ
ได้แก่คือหรือก็อะไรเงี้ยคำพวกนี้เป็นคำที่ออกเสียงแล้วก็อยู่ใน
อืม
คล้ายๆกัน
ไวยากรณ์คล้ายๆกัน
โอ้แต่มันก็น้อยมากนะ
น้อยมาก
ที่
ถามว่าภาษาเขมรในภาษาไทยน้อยไหมถ้าตามนักภาษาศาสตร์นี่จะบอกว่าประมาณ 20-30% นะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ย
อืมครับ
<coughs> ที่เรียกว่าชนชาติไทยไตเนี่ยก็มีภาษาดั้งเดิมเอาง่ายๆถ้าอะไรเป็นภาษาไทยจะเป็นคำโดด
อืม
กินไปพ่อแม่นะครับถ้าภาษาเขมรก็จะเป็นคำที่ออกเสียงควบนะฮะควบเช่น
อืม
อ๋อครับ
ตำรวจนะดำเนินนะครับอัญเชิญหรือเชิญอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ๋อมีเสียงควบ
นะครับผม
ืมอืมอืม
เข้าไปเออ
ครับอันนี้เป็นทางภาษา
อืม
ครับ
ศาสตร์ครับ
ว่าแต่ว่าอาจารย์เพิ่งกลับมาจากกัมพูชา
อืม
ครับผม
เมื่อวานเนี่ยฮะ
กลับมาเมื่อวันตอนเช้าครับผม
วันตอนเช้าเนี่ยนะอืมครับ
ครับผมวันอังคารตอนเช้าแล้วก็ไปร่วมงานที่ธรรมศาสตร์พอดีเมื่อวานที่ธรรมศาสตร์มีท่านทูต
ท่านทูตไป
กัมพูชามา
อืมครับ
แล้วอาจารย์
ครับผม
ไป
ไปกัมพูชาทำไมฮะ
ไปคุยกับ สิ่งที่เรียกว่าอะไรอะกลุ่มของธรรมยาตราไม่ใช่ธรรมยาตราแบบบ้านเรานะฮะ
อืม
เออ
เป็นกลุ่มซึ่งชาวบ้านของไทยเนี่ยนะฮะมูลที่ศักยภาพชุมชนเนี่ย
ครับ
อืม
ศักยภาพชุมชนนะคุณชลิดาถาเจริญศักดิ์เนี่ย
เออ
ซึ่งอยู่ในทำเรื่องภาคใต้ด้วยเนี่ยก็ให้ผมไปคุยกับชาวบ้านกัมพูชาคนในเมืองหลวงเนี่ยคือ
อืม
อืม
ประเด็นที่เรามองกันก็คือว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาคือคนกรุงเทพกับคนพนมเปญทะเลาะกัน
ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าคนที่รับผลกระทบคือคนศรีสะเกษกับคนจอมกษัตริย์หรือคนพระวิหาร
อืม คนชายแดน อ๋อ
นะ แต่ว่า
เออ
ครับ
กัมพูชาเนี่ยเท่าที่ไปดูเนี่ยนะครับพูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่าเขา
เออ
พร้อมรบนะพร้อมที่จะใช้กำลังเพราะนั้นเวลาเขาจัดกระบวนการจะรบเนี่ยทหารไปชาวบ้านถูก
อ๋อเหรอครับ อืม
หนุน
อพยพออกมา
เออใช่ไหม
ไม่ ชาว
อ๋อ
เออเออเออ
บ้านถูกอพยพออกมาแล้วก็มีกองผู้ชายอะไรหนุนเนี่ยนะครับคือ
ครับ
รัฐบาลเขาจริงจังแล้วก็หมายความว่าตรงไปตรงมาไม่มีหลายฝ่ายเป็น
เออ
เขาเขาอพยพก่อนเลย
เอกภาพเป็นเอกภาพ อพยพก่อนเลยเป็นเอกภาพนะครับผมคิดว่าเตรียมตัวที่จะมีการ
อืม
รับสถานการณ์ทุกขณะแต่บ้านเราเนี่ยกลายเป็นว่าทหารก็ตั้งรับแล้วก็รอว่ากรุงเทพจะว่ายังไงทั้งที่ตรงนั้นยิงแล้วต้องรอกรุงเทพว่าจะสั่งอะไรยังไงไหม
ครับ อาจารย์ เออ อืม อืม
ชาวบ้านอย่างเช่นแม่นอมของผมเนี่ยแล้วก็พี่เจริญเนี่ยนะครับที่เสียชีวิตเนี่ยวิ่งไปหลบนะฮะไปเอาวัวออกมาจากนาเอามาเข้าบ้านเลยเนี่ยแล้วก็ไปหลบในบังเกอร์บ้านผมเรียกเบิร์มเนี่ยนะครับไปหลบในเบิร์มทหารอะไร
อืม อืม
เบิร์ม
ต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันรู้สึกว่าทหารไม่ได้ความสนใจกับชาวบ้านจริงไม่ใช่ทหารหรอกภาครัฐ คือถ้าบอกว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอ
อืม
อืม
กว่าคุณอภิสิทธิ์นะฮะท่านหัวหน้าของเราเนี่ยผู้นำ
อืม
ครับ
อืม
ของเราเนี่ยจะต้องชัดเจนว่าจะเอาสันติสุขหรือจะเอาสงครามถ้าจะเอาสงครามคุณอภิสิทธิ์
ต้องเตรียมตัวพวกนี้แล้ว
ต้องเตรียมตัวแล้วฮะ
เออ
ภาษาโบราณอย่างเช่นสมัยราชอาณาจักรต้องบอกต้องแต่งทัพแล้วอะ
ครับ
แต่รัฐบาลบอกได้ไหมว่าเอาก็ไม่รู้นี่ว่าเขาจะยิงมาเมื่อไหร่
อ๋อ
โอ้คุณกสิทธิ์ก็ไปอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะวันที่ถูกยิงเนี่ย
ครับ
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
ก็นั่นน่ะสิครับ
ก็ไม่รู้สิฮะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเรา
คุณกสิทธิ์ยังบอกเลยว่าคุณกสิทธิ์คิดว่าคุณฮอนำฮงก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป
ครับ
หรือเรื่องนี้อาจจะเป็นอุบัติเหตุมั้งไม่ทราบนะฮะถ้ามองในแง่ดีนะครับถ้ามองในแง่ดีเป็นอุบัติเหตุ
หรืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคือรัฐบาลเราต้องมีวิสัยทัศน์ว่าดูบรรยากาศดูสถานการณ์แล้วต้องวิเคราะห์ได้ว่า
ครับ ก็ทหารมาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
บรรยากาศแบบนี้เนี่ยทหารมันอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้ว
ครับ
แล้วก็ ทางด้านของกัมพูชาก็มีประวัติที่ถ้าเกิดมาแบบนี้แล้วมันมักจะจบลงแบบไหน
อืม
ครับผม
ครับ
ต้องเตรียมอพยพ
ครับผม
น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เอ๊ะมันหรือว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะเราไม่รู้จักเพื่อนบ้านเราหรือเปล่า หมายความว่ารู้จักผ่านสื่อแต่ไม่รู้จักนิสัยใจคอเขาไม่รู้จัก
อืมครับ
แล้วจริงๆจริงไหมอาจารย์
ประวัติศาสตร์ของเขา
ครับ
ถามอาจารย์หน่อยอาจารย์ไปมาแล้วอาจารย์เป็นคนพื้นที่ใกล้กับของเขาเนี่ยเขาบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยชิงชังไทยมากไม่ชอบไทยเลย
ครับ
เออๆๆครับ
ในแง่หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่า คนยุคใหม่เนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบนะคน generation ใหม่แต่ว่ากลายเป็นว่า
อ๋อเหรออ๋อ
อืม
คน generation ซึ่งผ่านสงครามนะครับผ่านเรื่องของความเจ็บปวดในช่วงของการที่เขมรแดงแล้วก็
ครับ
อืมอืม
คือเขมรแดงมาอยู่ตรงชายแดนแล้วฝั่งไทยก็
อืม อืม
back ใช่ไหมครับในทางประวัติศาสตร์เนี่ยแต่ว่าคนที่ชิงชังไม่ชอบเนี่ย
อืม
อืม
ก็ไปอยู่ในอำนาจ นะกลายเป็นว่า
อ๋อ
อ
generation ซึ่งอยู่ในือำนาจเนี่
ม
ครับ
ยคือคนซึ่งมีอย่าใช้คำว่าไม่ชอบเลยทัศนคติไม่ไว้วางใจ
อื
ไม่ไว้วางใจเออ
ไม่ไว้วางใจครับผม
มครับอาจารย์นะถาม
เออ
ครับผม
นิดนึงนะฮะอาจารย์ไปอยู่กัมพูชามานะครับเหตุการณ์สู้รบปะทะกันระหว่างชายแดนนะครับคนชาวกัมพูชานี่เขาวิจารณ์ยังไงฮะ
อืม
อันที่หนึ่งก็คือว่าเขาไม่อยากมีสงครามหรอกนะครับแต่ว่า
อืม
ในฝั่งกัมพูชาเนี่ยอย่าลืมนะฮะกัมพูชาเนี่ยได้คะแนน9-3 ในศาลโลก เพราะนั้นเขาก็ถือ
อืมอืมอืม
ครับ
คัมภีร์อย่างนี้เนี่ย
อืม
เออ
ใน
ศาลตัดสินน่ะ
ศาลตัดสินแล้วว่าเป็นของเขา
ครับอืม
เออเออ
นะครับ แต่ว่า จะตีความยังไงไม่รู้นะฝ่ายเราก็บอกว่ายังเป็นของเราอยู่นะครับ
อืม
พื้นที่ 4.6 เนี่ยทหารเราไปอยู่นะฮะวัดแก้วอะไรต่างๆนานาเขาก็ถือว่าตรงนั้นเป็นของเขาเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไปเอาดินแดนเขาคือถ้ามองต่างมุมนะ
ครับ อืม
อืม
แล้วก็เขาบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยอย่ามีสงครามเลยเพราะว่าเราเจอสงครามมา 30-40 ปีแล้วนะครับ
เออ
อืม
แล้วก็ตอนนี้กัมพูชากำลังพัฒนามากนะครับค่อนข้างที่จะฟู่ฟ้ามากนะครับถ้า
อืมครับ
อืม
อืม
เข้าไปในพนมเปญเนี่ยมีสื่ออินเทอร์เน็ตตรงนี้ก็มี 3G นะครับ
อืมครับ
มีอะไรต่างๆนานาคือคนอยากจะสงบสุขสมบูรณ์
แสดงว่าเขาเนี่ยรู้เลยว่าคือไทยเนี่ยไม่รู้จักแพ้
ครับ
ศาลตัดสินแล้วก็ยังไม่รู้จักแพ้
ครับ
ใช่ไหมฮะประมาณนั้น
คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นครับผม
อืมอืมนะครับ
โอ้ถ้าเกิดมีรากฐานทางความคิดแบบนี้ก็ ลำบาก
ผมคิดว่าหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอก็คือว่าถ้ารัฐบาลมั่นใจว่าเราสามารถที่จะ
ครับ
มีหลักฐานแล้วก็โชว์ให้ทั่วโลกได้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะต้องอะไรอะตะขิดตะขวงใจที่จะบอกว่าอ้าวฉันมีหลักฐานอย่างนี้ไปสู้กันใหม่ไหมนะฮะ
อืม
อืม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 
ไม่รู้นะครับคือเสนออันที่สองถ้าจะใช้แนวทางการรบเนี่ยก็ต้องแต่งทัพนะแต่งทัพ
อืม
มีกระบวนการ ย้ายคนนะฮะจัดงบประมาณอะไรต่างๆนานาหาสถานที่ทหารก็ต้องออกมาได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้ามาทำอย่างนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ในแง่หนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้ขอ
ครับ อืม
ครับครับครับ
วิจารณ์นะครับ
อืม
ชาวบ้านซึ่งอยู่บริเวณแถบนั้นเนี่ย คนที่ถูกกระสุนจริงๆนี่คือภูมิสรอนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็อพยพมาอยู่ในตัว
ครับ
ที่ว่าการอำเภอนะ
อา
อืม
แล้วชาวบ้านอื่นๆที่อยู่เป็นหลายหมู่นะเราเรียกว่าหมู่บ้านหมู่2หมู่13นะฮะตำบลบึงมะลูหลายตำบลเนี่ย
อืมอืม
ก็มาอยู่กัน
อืม
อืม
มันกลายเป็นว่าตอนนี้เกือบหมื่นกว่าคน 20,000 แล้วมั้งนะฮะมันมีหลายที่แล้วเวลาจ่ายค่าชดเชยเนี่ยก็ต้องพูดแทนชาวบ้านที่ภูมิสรอนะครับ
ครับ 20,000 กว่าอืม
อืม
อืม
จ่ายเท่ากันหมดเลย
อ๋
อืม
แล้วคนที่เสียหายจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้มีกระบวนการตรวจสอบว่าเฮ้ย
อครับ
อืม
บ้านถูกเผาไปหลังหนึ่งเนี่ยได้หัวละ
อืม
30,000 อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
คนเสียชีวิตได้ 50,000 อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
อืม
ข้าราชการหรือใครต่างๆนานาก็ไม่ได้ว่าท่านนะฮะท่านอาจจะมีงานอื่นเยอะแยะเลยแต่ว่า
อืม
อืม
กลายเป็นว่า คนซึ่ง มาอพยพเนี่ยอพยพมันอยู่ดีกินดีนะมีอาหารมีน้ำมีอะไร
อืม
อืม
เหรอครับอ๋อครับ
ต่างๆนานาแต่ไม่มีใครอยากไปอยู่อะครับอยากอยู่บ้านดีกว่า
เหรอครับอืมครับ
อาจารย์ ที่สมมุติว่าเจอชาวกัมพูชาที่เขามีความคิดอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าดูจากพื้นฐานศาลโลกตัดสินเป็นหลักแล้วก็ดูปราสาทกับวิหารถ้าอาจารย์มีโอกาสได้คุยกับกัมพูชาคนนี้เนี่ยอาจารย์จะโน้มน้าวใจให้เขาแบบ
อืม
คิดใหม่ยังไง
เออ
อาจารย์มีวิธีพูดยังไงมีเหตุผลยังไงอาจารย์พูดได้ไหม
ฮะ ได้ต้องคุยกันมาแล้วนะคุยกันมาแล้วบอกว่า
อาจารย์จะพูดยังไง คุยกับเขาเนี่ย อาจารย์จะบอกเขายังไง
แต่ส่วนมากเขาจะชวนผมคุยมากกว่าว่าอย่าทะเลาะกันเลย
อืม
มองไปในอนาคตดีกว่า
ครับ
นะครับหมายความว่าเอ๊ะตกลงว่าตั้งแต่ศาลโลกจนมาถึงเริ่มปัญหาปี 2551นั่น
อืม
อืม
นะครับ
อืม
เขาอยู่กันมานะชาวบ้านอยู่กันมาไม่มี
ครับ
อืม
ปัญหาอะไรเลยนะครับแต่
อืม
อืม
กลายเป็นว่าเอ๊ะตกลงยูเนสโกมันทำให้มีปัญหาหรือเปล่า
ครับ
นะครับเอ๊ะตกลงว่าคนอื่นเข้ามาทำเรื่องของกัมพูชาหรือปราสาทพระ
อืม
อืม
วิหารเนี่ยทำให้เราแตกกันเองหรือเปล่า
อืม
เออ
นะครับผมคิดว่าอาจจะมองว่าเราต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะไปสู่สิ่งเรียกว่าอาเซียนนะครับคนซึ่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยข้ามไปข้ามมานะฮะเราบอกว่าตรงนั้นเป็นชายแดนใช่ไหมแ
อืม
อืม
ครับ
ต่นั่นคือศูนย์กลางของเขานะชีวิต
อืม
ชายแดนคือกรุงเทพกับพนมเปญต่างหาก
อื
อืม
ทั้งชีวิตเขาอาจจะไม่เคยมากรุงเทพก็ได้
ม ครับ
นะครับอย่างผมเนี่ยอาจจะมาชุบตัวกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะ